เอาละครับผมแล้วนี่เหมือนว่าเอาแล้วครับผมน้องคุณเลยครับวันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Grand-Piece นะครับผมเป็นแบบที่รู้สึกว่าภาพจะค่อนข้างจะสวยเลยนะแล้วก็รู้สึกว่า มันจะ คือมันอันนี้ผมไม่อันนี้ ไม่รู้ละคือผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะคะสำหรับ Grand-Piece นะผมว่าจะกลับมาเล่นสักหน่อยนะครับมันน่าจะอัปเกรดไปหลายอย่างแล้ว เดี๋ยว ผมดูเนี่ยมีอะไรบ้างรองเท้าอันนี้แหละดวงตาก็เป็นดวงตาอะไรของเราเป็น38แล้วกัน ที่ผมเป็น38เนี่ยเพราะว่าเป็นดวงตาที่ผมว่าโคตรสวยเลยนะ ถูกบอกว่าไม่ใช่เนี่ย39 39ผมบอกว่า อันนี้ที่ผมแนะนำนะ แล้วก็อุ้ยโคตรเท่เลยผมชอบมันเท่มากเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำเป็น Grand-Piece เลยนะ Grand-Piece เป็น PVP ฟาร์ม Grand-Piece เป็น PVP นะแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะทำได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้เกียจฟาร์มอยู่เป็นอย่างมากเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปแบบนี้ เปิด เอานี้แล้วก่อนนะ เสร็จสิ้น ผมอันนี้ไอเสียมันยังไม่ได้เลยถ้าได้ผมก็ไม่ได้ว่าแล้วปิดโปรแกรมไปได้เลยผมก็ไม่ได้เครียด ครับ โอเค ตอนนี้มันเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยว เรามันโหลดก่อนก็แป๊บนึงนะเรามันโหลดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเรามันโหลดนึง รู้สึกว่าเนี่ยมันโหลดแล้ว ผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นนานจะเท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยว แล้วก็จะมาเล่นกันเลยนะคะมันมีอะไรเพิ่มเติมบ้าง อันนี้ก็ผมจำได้ว่าต้องรับเคสจากตัวนี้เลยอ่ะ นี่ โอเค แล้วผมจะทำไปตอนที่ผมเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยตัดนะ ตึ๊บตึ๊บเอ้ยเฮียมันเพื่อนสู้ผมนี่เฮ้ยเพื่อน โอ้ย ไม่มีใครมาส่งเลย สวยสวยของว่าเขาเหงาเหงาเขาว่า มันเปิดมาได้ใช่ไหมผมว่าจะเปิดมาอยู่ในอายุผมยังไม่ถึง13เลยที่ซ้ำไป ต่อแกไม่รอดแน่โอเคมันตาย ต่อ โอ้เป็นไงเป็นไงหุ่นเทพปะล่ะ โอ้ยอย่าประมาทนะประมาทไม่ได้นะครับประมาทไม่ได้ประมาทว่าตายทันทีนะ อันนี้ผมกับซุปเปอร์ปลาคานะครับ เอ้ยอย่าโหดโอ้ยอย่าโหดเลย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คลิปนี้ยาวแน่เลยนะ ไม่เป็นไรเขียนทีก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่ขอแค่ โอ้ย พี่บ่าวโหดจะไปไหมเนี่ยพี่บ่าวเอ้ยโอเคสวยสวย เอ้ยผมจะตายอยู่แล้ว โหดโหดเหรอโหดเหรอ โหดเหรอเป็นไงหัวติดเลยหัวติดพื้นเลยเห็นไหมเห็นไหมกะกะกะโอ้ย มันเป็นกับดักของมันเหรอ สวย เดี๋ยวผมจะตัดไปก่อนที่ผมทำ quest ที่เสร็จเลยนะครับผมไม่งั้นผมก็มีโอกาสตายอยู่แล้วโอเคตัดไปก่อนโอเคครับตอนนี้ โอเคครับวันนี้ผมต้องทำ quest แรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว มันโคตรดีทำ quest ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเลือกตอนนี้ผมเลือกสอนแล้วใช่ปะ ผมก็จะเอาแต่ว่ามีปืนด้วยเหรอ แล้วปืนมันซื้อได้ไหนอ่ะ เฮ้ยผมไม่ใจร้อน อันนี้เป็นความแข็งแกร่ง อัปเกรดตัวนี้วันการสอน โอเค อันนี้ผมก็ทำ quest แรกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคือมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากเลยนะในการทำเนี่ยนะครับผม อะไรวะเนี่ยอุ้ยมัน เดี๋ยวผมจะจับไปตอนนี้ผมทำ quest ที่เสร็จเลยนะครับผม